นี่ค่ะวันนี้เราจะมาตอบปลานะคะ
อ่าน้องขวัญจะต่อปลานะคะ ดูซิว่าจับเวลาว่าใช้เวลากี่นาทีนะ
นานมาก
อ่า อันนั้นคือ
น้องขวัญสู้สู้
รูปอะไรนะ ต่อหัวก่อนไหม
เนี่ยต่อหัวแล้ว
ได้แล้วบอกหัว อ๋อเล่นๆน้องขวัญสู้ๆน้องขวัญกำลังจะต่อปลานะครับ ทุกคน ได้เลโก้มาจากร้านสิบบาทใช่ไหม น้องขวัญจะต่อปลา
ขออนุญาตเปิด
พูดอะไรลูก อืม นี่เนี่ยเรามาดูให้กำลังใจน้องขวัญต่อเลโก้เป็นรูปปลานะครับ ผู้ชม หางหางมันวะลูกหรือตัว น้องขวัญสู้ๆขณะนี้จะหนึ่งนาทีแล้วนะน้องขวัญเร่งมือก่อนนะคะ เนี่ยน้องขวัญจะต่อเลโก้ลูกปลา อุ้ยจะเสร็จแล้วเหลืออีก สองชิ้น เหลืออีกสองชิ้นน้องขวัญสู้ๆเสร็จแล้วโอเค
ถึงแล้วค่ะ
ไหนโชว์หน่อย โชว์ผลงานนะคะโอ้โห ถูกต้องไหมคะลูก
ตา
ถูกต้อง เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะลูก
สนุกมากค่ะ
โอเค กล่าวลาก่อน
บ๊ายบาย
ว้าย จบแล้วค่ะเก่งมากค่ะ
อยากเล่น